สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองนะครับ ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีโดนครับเอาครับระดาครับเอามาครับ ตรงที่มีหญ้าหน่อยๆฮะ หาจุดตกยากๆครับ นะฮะถ้าไปพื้นหินธรรมดานี่น้องปันนี่ ขึ้นเนียนเหลือเกินครับนี่ครับพอจับแกนเรื่องระยะได้พามาเลยครับทะแยงมุมครับ เดี๋ยวมาดูครับน้องปันจะ ขึ้น วางโซนอยู่ตรงไหนครับ ครับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับตุลาคมครับเจอกันที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยครับ มี เอฟ ซี มาแล้วครับคุณอาร์ตครับ อาร์ตดีโดครับ น้องๆก็จะมี เอฟ ซี นะครับเล่นผ่านเพจเปตองชาติไทยครับเดี๋ยวก็ดังครับแน่นอนครับ ถ้าเล่นเข้าตาท่านผู้ชมครับพอยกไม่ยกฮะ มี เอฟ ซี แน่นอนครับเอาครับออโต้ขึ้นมาเปลี่ยนครับลูกนี้ครับ เราถือว่าเป็นเปิดโอกาสอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่น้องๆที่จะได้แสดงความสามารถนะครับ สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองนะครับ ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีโดนครับเอาครับระดาครับละตาตีโดนลูกนี้ฮะ ดูการเปิดมือของน้องครับ
อ่าต้องไป
นี่ครับสะบัดนะฮะอือหือเนียนจริงๆครับ
เอาเล่นอีกพื้นที่เล่นง่ายๆอย่าไปยาก
ยังไม่แน่ครับออโต้ขึ้นมาลูกนี้ ยกขึ้นมาติดมือยังไม่เปลี่ยนครับ
เข้ามาเข้ามาไปโต้ โอ้เวลาเล่นนะจะต้องละเอียด ปล่อยเล่นสบายตรงกันในตรงกลางลูก
ครับใบสุดท้ายของออโต้ครับ โอ้โหลูกนี้เปลี่ยนครับ เปลี่ยนหรือเปล่าฮะ สวัสดีครับคุณนพรัตน์ครับ นี่อีกาดำครับนี่ มาดูฟอร์มการเล่นของคู่แข่งขันครับโค้ชนึกนะครับ หรือโค้ชสมนึกนะครับจากอีกาดำนะครับ ขอขอบคุณนะครับทีมงานอีกาดำนะครับส่งทีมมาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับ ยังไม่เปลี่ยนครับ
ตีก้าตี
โค้ชอุ้มสั่งตีครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้เคลียร์ครับเอาครับยุ่งครับช่างนิรันดร์ครับไม้นี้ครับจะโดนกี่คะแนนนะ
เหลือกูผูกไว้อยู่เนี่ย
ครับอินซีแดงมาหรือเปล่าครับไม่ได้มานะครับครูต้อมไม่ได้มาครับ นะฮะ ตอนนี้แมตช์การแข่งขันนะครับทั้งกีฬาเยาวชนนะครับกีฬานักเรียนนะครับ คัดพงคัดผ้าคัดตัวกันน้องก้าวขึ้นมาเปลี่ยนครับนะครับ แต่ละจังหวัดนะครับก็คัดตัวกันอยู่นะครับ น้องๆนะครับอินซีแดงก็ไม่ได้มาทำการแข่งขันนะครับ ยกขึ้นมาลูกนี้นะตาตีโดนครับอือ ดูครับ โดนครับแต่ไปลั่นตัวเองออกทุกคน
พอพอพอจะปล่อยลูกอะมันกัดไง พอลูกสูงๆปล่อยไว้ดาวต่ำเราก็เล่นปล่อยไม่ต้องสูงสูงก็ไม่ปล่อยต่ำ เด็กเนี้ย
น้องปันขึ้นมาเปลี่ยนอีกแล้วทุกคนเอาละครับทางนี้รันจะทำยังไงครับ
นะลูกตัวเองพอแล้วนะ
ไม่ให้ผ่านไปง่ายๆฮะ นะครับ น้องก้าวยกขึ้นมาลูกนี้จะลากเป้ามาเปลี่ยนครับเอาครับ มาดูครับรัตตาครับตีเพื่อเก็บแต้มครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีโดนครับเก็บหนึ่งแต้มไปได้ครับเอาครับตอนนี้ครับเทศบาลวัดกลางครับได้อยู่หนึ่งคะแนนครับจะขึ้นมาเก็บแต้มที่สองครับ น้องปันครับ จะขึ้นเก็บแต้มที่สองครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ตีโดนรับสองครับตีเลยฮะแต่ได้หนึ่งแต้มไปก่อนครับ